ฮัลโหล สวัสดีเจ้า กราบสวัสดี เอฟ ซี น้องจินดาจ๋อมตองทุกๆท่านนะเจ้า วันนี้อยู่ที่วัดปางไฮนะเจ้า ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ดเนอนะเจ้า เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศตังบนดอยนะเจ้าว่าวันนี้บรรยากาศดีมากเลย อ่า เพราะว่าอย่าง อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศานะเจ้าปะเดี๋ยวเราไปแอวกันว่า จะพาไปแอวอย่างที่ไหนกันห้องวันนี้นะเจ้า ไปกันเลย นะเจ้าเตียวลุกจากวัดแบบสถานที่แรก เตียวลงมานะเจ้าเตียวลงมาตังเทศบาลเพ่นะกับปะเลยน้ำตกนะเจ้าอันนี้ธรรมชาติแต้ๆนะเจ้าไหลไปตัวตังน้ำตกไหลลูกพุ่นอะลูกบนวัดพุ่นอะลงมานะเจ้าเขาก็จะเตียวลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะถ่ายให้พอว่ามีอะไรอย่างกันแถมนะเจ้า อุ้ยอยากเล่นนะ เออบักพวกกู น่า อย่างนั้นมันเข้าไปนะ อันนี้บ่แน่ใจว่าดอกอะหยังนะเจ้าแต่สีสันสวยงามมากๆนะเจ้า มีอยู่สองข้างทางเลยนะเจ้า สีม่วงยังดอกอัญชันนี่แกแต่ว่าดอกกับใจ อันนี้ปลายหญ้า <laughs> อันนี้ปลายหญ้าร้อนๆเลยนะเจ้า มันยุบยิบยุบยิบยุบยิบงามดีกันเลยไทยพ่อนี่ นี่ต้นกาแฟนะเจ้า ต้นกาแฟ อันนี้อยู่ในของบ้านเปิ้นเลยนะดกขนาด ดกขนาดนะเจ้าอยู่ในของบ้านเปิ้นเลย เนี่ยดูขหน่วยมาดูยังดกนะเจ้าลักไปถ่ายของเปิ้นมา แถวนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์อะอย่างไปนอกนะเจ้า แถวเทศบาลนี่นะ เตียวลุกจากอ่าบนวัดนะเจ้าจากเทศบาล ลงมา โอ้ย แล้วก็มาแปะอันนี้ ดอกอย่างพูดอกงามแต้งามบานเนี่ย นะเจ้าบานยังดอกยังของปลอมเลยแต่แต่ของแต้นะมารู้ว่าดอกอย่างไรรู้จัก มันเหมือนดอกอันนั้นน่ะ ดอกชะบา เออ น่าจะแม่น น่าจะแม่นดอกชะบานะเจ้าแต่แบบสีละมุนมาก นี่ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ ใครรู้จักห้อง หาหลายต้นขนาดนะเจ้า ดอกแคกะ ดอกแค ดอกเตสวรรค์ เน <laughs> ดอก ดอกแนสวรรค์ เตสวรรค์ <laughs> มาถูกสักอย่างนะเจ้า เนี่ยประมาณเนี้ยเดินเดินมา อ่า ดูบรรยากาศห้ามโดดจิปี้นะ ห้ามโดดจิปี้นะ ห้ามโดดจิปี้นะ ก็ประมาณนี้นะเจ้าวันนี้ปามาแอวชม อ่า บ้านปางไฮนะเจ้าตำบลเทพเสด็จนะเจ้าดอยสะเก็ดจะได้กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องจินดาเตเนอร์นะเจ้าวันอันนี้รถไฟกับปะฮงลักคืนของเปิดนะ <laughs> นะเจ้าจะได้กะ อ่า เป็นกำลังใจให้กันเตเนอร์สำหรับคลิปนี้ตะอี้ก่อนกันละกันสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย